ประเด็นที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนในวันนี้คือประเด็นเรื่อง ITV นะเป็นสื่อหรือไม่ ก็มีกระบวนการในการมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังมีนักร้องอาชีพรับจ้างร้องเรียนร้องทุกข์ใส่ร้ายพรรคก้าวไกล ITV ไม่ได้เป็นสื่อนะครับ ไม่ได้เป็นสถานีโทรทัศน์เพราะว่าโดนยกเลิกสัญญาตั้งแต่ปีห้าสิบโดยสปน.หรือสำนักปลัดนายสำนักสำนักปลัดนายกรัฐมนตรียกเลิกสัญญาแล้ว อุปกรณ์เครื่องถ่ายทำในถ่ายทำทีวีทั้งหมด กล้องเอยรถอะไรต่างส่งไปให้ไทย พี บี เอส หมดแล้วอันนี้คือเรื่องจริงที่พี่น้องประชาชนเขาทราบดีแต่นักร้องบางคนมันไม่มันไปบิดเบือนหรือเปล่า ผมไม่อยากจะไปบอกนะครับว่าเป็นนักร้องคนไหน เราไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อมันเพราะมันจะเป็นเสนียดจังไรแก่ปากจริงไหมครับพี่น้องครับ นะนักร้องบางคนมันอยู่ในแวดวงการเมืองมานานรับจ้างทุกพรรคสมัยก่อนมันก็รับจ้างพรรคฝ่ายรัฐบาลต่อมาก็รับจ้างฝ่ายค้านวนไปวนมานักร้องที่บิดเบือนความจริงบางคนบางท่านซึ่งผมไม่บอกว่ามันเป็นใครมันก็ได้ทั้งรถทั้งเงินทั้งแรงต่าง ร้องแล้วรวย ยิ่งร้องยิ่งรวยทุกวันนี้มันร้องกันแทบจะทุกวันเลย นะวันนี้เอาเอกสารไปเติมวันนี้เอาเอกสารไปเติม นะครับนักร้องมันให้สัมภาษณ์แล้วก็แจ้งหมายข่าวนักข่าวก็ไปตามมันมันไปที่ไหนก็ตามหลักฐานที่ เอาไปเติมเนี่ยนักร้องพวกนี้มันเป็นเอกหลักฐานเท็จหรือเปล่าเช่น ร่างงบการเงิน นะร่าง รายงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินและบัญชีเป็นแค่ร่างนะ ยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบจากผู้สอบบัญชีมันก็เอาไปยื่นต่อกกต.เพื่อจะเล่นงานพิธา นะครับ นะก็แสดงให้เห็นว่าบางคนจบบัญชีมีความรู้เป็นอย่างดี เอาร่างงบการเงินร่างเอกสารที่ยังไม่ได้มีการรับรองจาก ITV เอาไปร้องเรียนเล่นงานพิธา ว่า ITV มีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการโฆษณาและไตรมาสสองจะมีการรับรู้รายได้มันเป็นเรื่องโกหกและตอแหล มันรู้อยู่แก่ใจมันก็ยังเอาหลักฐานพยานหลักฐานเท็จไปยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง โทษจำคุก เจ็ดถึงสิบ ปี นะครับขั้นต่ำเจ็ดนะครับสูงสุดสิบปีเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง ยี่สิบปี ผมอยากให้นักร้องบางคนบางท่านเฉพาะที่เอาหลักฐานเท็จไปยื่นกับกับกกต.ติดคุกติดตารางครับ และมันยื่นเจ็ดครั้งก็เจ็ดสิบปีนะครับ เพราะมาตราหนึ่งร้อย สี่สิบสามเนี่ยของกฎหมายเลือกตั้งสสเนี่ยนะครับนะมาตรา อ่าหนึ่งสี่สามหรือสามสี่อะไรคิดว่าหนึ่งสี่สามเนี่ยจำคุกขั้นต่ำเจ็ดสูงสิบสิบ ร้องหนึ่งครั้งก็สิบปีสองครั้งก็สิบเจ็ดร้องเจ็ดครั้งติดคุกเจ็ดสิบปี ผมอยากให้บุคคลที่เอาเอกสารเท็จไปยื่นกกตเนี่ยใครก็ผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ ไปบอกไปเดี๋ยวมันก็ฟ้องอีกนะครับเพราะไอ้พวกนี้มันใจแคบ นะนะใจแคบมากใจมันแคบกว่าหำมดเอางี้แล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกไว้นะพวกนี้ต้องติดคุกติดตารางครับ และก็บริษัท ITV ก็ติดตามรายงานข่าวเมื่อวานนี้ผมให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์ไปทั้งหมดสามช่อง เมื่อวานไปขึ้นศาลที่ศาลแพ่งธนบุรีก็นะให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์ไปสามช่อง นะครับเขาก็ไปสัมภาษณ์ที่ศาลแต่ว่าไปนั่งข้างนอกที่ร้านกาแฟ ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับ ขออนุญาตเรียนนะ ITV ตอนนี้แปลกๆนะเอกสารเป็นฉบับร่างเกี่ยวกับเรื่องงบการเงินเอาไปขึ้นเปิดเผยในเว็บไซต์ของตัวเองแปลกๆนะ มันแปลกนะเอกสารยังไม่ได้มีการสอบทานนะแต่ดันเอาไปเปิดเผยเอกสารภายใน แล้วก็ยังเขียนนะฮะ Draft for internal use เอกเอกสารที่ร่างยังไม่ตรวจสอบแต่เอาไปโพสต์ไว้ใน Facebook ตัวเองไอ้ในในเว็บไซต์ตัวเอง แปลกนะหลังจากนั้นก็มีนักร้องคนหนึ่งไปเอาเอกสารฉบับร่างไปยื่นกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง หลายคนตั้งคำถามเฮ้ยแบ่งหน้าที่กันทำหรือเปล่า เราเอาเอกสารที่เขียนว่าจะมีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องสื่อ แล้วก็จะมีการรับรู้รายได้เอาไปโพเอาไปเอาไปโพสต์ไว้ในเว็บไซต์หลังจากนั้นก็มีนักร้อง งัด เอาเอกสารเนี่ยไปเป็นหลักฐานไปยื่นกกตเหมือนแบ่งหน้าที่กันทำหรือเปล่า ต้องการที่จะสกัดกั้นพิธาหรือเปล่าต้องการที่จะปลุกผี ITV หรือเปล่าทั้งๆที่ ITV นั้นโดนยกเลิกสัญญาไม่มีสิทธิ์ถ่ายทอดสด ไม่มีสิทธิ์ถ่ายทอดโทรทัศน์ ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการถ่ายทอดกล้องเกิ้งต่างๆไม่มีแล้ว สถานีอะไรต่างๆไม่มีโอนไปไทยพีบีเอสแล้วลูกจ้างก็เลิกจ้างแล้วไม่มีทั้งสถานที่ไม่มีทั้งพนักงาน ไม่มีทั้งอุปกรณ์แล้วมันจะไปถ่ายทอดได้อย่างไร นะเอาส้นเท้าคิด นะเอาส้นเท้าคิดก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่สื่อ การยื่นงบการเงินที่ผ่านมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่ห้าศูนย์เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วประมาณห้าศูนย์นะสิบหก สิบเจ็ดอ่ะสิบหกปีอ่ะ เขาก็ยื่นงบทุกปีทุกปีมาว่าเป็นไงอ่าปิดกิจการไม่ได้ดำเนินการนะอ่าปิดกิจการไม่ได้ดำเนินการพอมาปีหลังๆใกล้ๆจะมีการเลือกตั้งและช่วงหลังปีหกหกนี่พอพิธาจะได้เป็นนายกกลายเป็นเขียนว่าอะไรทำธุรกิจสื่อ นะเอ่อสื่อโฆษณาอะไรต่ออะไรต่างๆระยะหลังนี่มันก็เริ่มแบบดูมันก็มีอะไรแปลกๆจนทำให้เขาตั้งคำถามว่าเป็นการยื่น งบการเงินอันเป็นเท็จหรือเปล่า ใบปะปะหน้าบอกว่าอะไรทำธุรกิจสื่อโฆษณาข้างในบอก ไม่มีรายได้จากสื่อ มีรายได้จากการลงทุนและดอกเบี้ยรับก็หมายความว่ามัน นะก็คือมันไม่ได้ทำธุรกิจสื่อแต่ข้างหน้าใบป่าหน้าบอกว่าสื่อโฆษณา เพื่อที่จะให้นักร้องเนี่ยไปถ่ายเอกสารจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือกลต.แล้วเอาไปยื่นให้กับกกต.เพื่อที่จะ ดำเนินคดีกับพิธาจะได้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นสสก็ไม่ได้เป็นนายกก็ไม่ได้สวจะได้ไม่ต้องยกมืออย่างนั้นใช่หรือเปล่าพี่น้องประชาชนก็สงสัย ก็ในเมื่อ ITV เนี่ยโดนยกเลิกสัญญาไปแล้ว ไม่มีใบอนุญาตต่างๆที่จะไป อ ออกอากาศต่างๆลูกจ้างก็ก็เลิกจ้างไปแล้วไม่มีคนงานแล้ว นะสำนักงานก็ไม่มีแล้วต้องไปอาศัยคนอื่นก็อยู่แล้ว อุปกรณ์กล้องเกิ้งสำหรับถ่ายทำก็โอนไปให้ไทย พี บี เอส หมดแล้ว แล้วมันจะเป็นสื่อได้อย่างไรครับ นะแล้วการไปทำใบปะหน้าว่าทำธุรกิจ สื่อโฆษณา มันก็เป็นการบิดเบือนความจริงเป็นความเท็จหรือไม่เพราะฉะนั้นก็ฝากคนที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นหรืออะไรต่างๆช่วยไปแจ้งตำรวจ หรือไปแจ้งกรมพัฒน์ ไปแจ้งกลตนะครับให้ทำการตรวจสอบดูซิว่ามันเป็นความเท็จไหม นะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอเขาจับได้อะไรต่างๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนจับได้สื่อจับได้นะ ITV ก็มีหนังสือชี้แจงมาแต่ผมฟังแล้วงงนะที่เขาแถลง ผมงงมากเลยยกตัวอย่างเช่น คลิปเสียงของท่านประธานคิม ที่ท่านบอกว่านะ ITV ไม่ได้ประกอบการ ไม่มีการประกอบการใดๆเกี่ยวกับสื่อ มีมีผู้ถือหุ้นถามแล้วก็ตอบว่า ITV ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อ แต่ปรากฏรายงานการประชุมบอกว่าประกอบกิจการสื่อมันตรงกันข้าม รายงานการประชุมกับคลิปเสียง คลิปไฟล์วิดีโอตรงกันข้ามเลยไฟล์วิดีโอประธานคิมพูดว่า ไม่ได้ประกอบการใดๆรายงานการประชุมประกอบกิจการสื่อโอ้ ขาวกับดำเลยมัน มันมันต้องมีอันต้องเป็นเท็จ แต่ผมมองว่ารายงานการประชุมน่าจะเป็นเท็จ การจับจัดทำรายงานการประชุมเท็จเนี่ยมันก็มีความผิดตามบริษัทมหาชนกฎหมายบริษัทมหาชนจำกัดและกฎหมายตลาดหลักทรัพย์โทษหนัก ปรับเป็นล้าน จำคุกห้าปีสิบปี โดนผิดทั้งสองพระราชบัญญัติ นะก็ฝากใครเกี่ยวข้องช่วยไป กล่าวโทษหรือดำเนินการให้มีการตรวจสอบว่าเป็นเท็จหรือไม่ แล้วเขาชี้แจงว่าไงเขาบอกว่า เอ่อเป็นการสรุปคำถามต่างๆมาไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นการแกะเทปแบบคำต่อคำผมบอกนะครับการแถลงแบบนี้นะครับของ ITV เนี่ยมันเป็นการไม่ใช่การแถลงเป็นการแถแบบศรีธนญชัยเพราะอะไรครับ เพราะถึงแม้คุณจะเป็นการสรุปมาเอาสั้นๆนะครับความหมายมันต้องไม่เปลี่ยน นะ ก็ประธานคิมบอกแล้วไม่มีการประกอบกิจการสื่อแล้วคุณไปสรุปยังไงล่ะเป็นเป็นว่าประกอบกิจการสื่อ สรุปแบบความหมายตรงกันข้ามแต่ถ้าสรุปสรุปมานะความหมายต้องไม่เปลี่ยน ประธานคิมพูดยังไงก็ต้องสรุปตามนั้นมาไม่ใช่ว่า ไปสรุปตรงกันข้ามกันเช่นเขาเขาบอกเขาบอกดำแต่คุณมามาพิมพ์เป็นขาวอย่างเงี้ยไม่ได้บอกเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวา ผมมองว่าฟังไม่ขึ้นพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับนะครับนะก็ก็ดูกันต่อไปครับ นะแล้วข้อความต่างๆเนี่ย เนี่ยที่เขาบอกว่าประกอบกิจการตามวัตถุประสงค์ นะยังไม่เลิกบริษัท นะประกอบกิจการตามวัตถุประสงค์ไม่เลิกบริษัทไม่ได้หมายความว่าสื่อก็วัตถุประสงค์คุณมีคำว่าสื่อ แล้วคุณจะแถไปทำไมครับ ITV ประกอบกิจการตามวัตถุประสงค์ที่จดทะเบียนก็วัตถุประสงค์ที่คุณจดทะเบียนก็สื่อไงการที่คุณยื่นแบบนี้เพื่อที่ต้องการจะให้นักร้องบางคนเอาเอกสารของคุณ ไปยื่นกต่อกกต.เพื่อเล่นงานพิธาหรือเปล่า ทำงานเป็นขบวนการหรือเปล่านะครับนะเพราะนั้นการแถลงข่าวของ ITV นั้นก็ยังไม่น่าเชื่อถืออย่างเดียวอ่านแล้วก็งง นะนะครับอันนี้ก็ฝากให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อคำแถลงของ ITV นะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ นะครับว่ามันยัง ไม่ตรงกับที่พี่น้องประชาชนต้องการคือคุณพูดแล้วกำกวม เหมือนแบบแบ่งหน้าที่กันทำ ต้องการที่จะ เล่นงานคุณพิธาหรือไม่เนี่ยเป็นกระบวนการหรือไม่นะครับเนี่ยมันเป็นการแถลงหรือเป็นการแถ หรือเป็นการกระทำการในลักษณะศรีธนญชัยกันแน่นะครับอืมเนี่ยบางคนบอกเด็กประถมยังรู้เลยอืมนะครับอืม นะก็ดูกันต่อไปนะครับตอนนี้ก็มีการ จะประกาศผล รับรองสส แล้วก็จะบางคนก็จะโดนแขวนโดนอะไรกันเยอะภูมิใจไทยนี่ก็เยอะ เพื่อไทยก็เยอะก้าวไกลเจ็ดคนก็ต้องไปดูกันต่อไปนะครับ ว่าใครบ้างจะโดนใบแดงใบส้มใบเหลืองอะไรก็ว่ากันไป นะก็เยอะอยู่นะเท่าไหร่เจ็ดสิบคนหรือไงนะ นะครับ นะ นะคนที่ถือหุ้นใหญ่ ITV ก็คือใครก็รู้ๆกันอยู่นะใครอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นตลาดหลักทรัพย์ก็ต้องทำเรื่องนี้ให้มันโปร่งใส นะครับอืมนะนะครับทำให้โปร่งใสนะครับ นะ เอ่อมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจในวันนี้นะครับอืมนะครับอืมต้องเร่งทำการสอบสวนไอ้ลักชนกเห็นได้ข่าวโดนแขวนนะครับผมไม่รู้ว่าประเด็นเรื่องผู้ช่วยหาเสียงหรือเปล่าเพราะมีคุณชูวิทย์ไปช่วยหาเสียงน้องไอ้ก็บอกคุณชูวิทย์ไม่ใช่ผู้ช่วยหาเสียงก็ต้องว่ากันไปฮะ นะเราชนะก็ต้องมีคนร้องเรียนธรรมดาก็ต้องชี้แจงกันไปชี้แจงได้ก็จบชี้แจงไม่ได้ก็จบเหมือนกัน อืม ก้าวไกลโดนหกเจ็ดคนเพื่อไทยสิบเจ็ดภูมิใจไทยยี่สิบสามเหลืออ๋อเลยครับประมาณนี้นะครับ นะครับอืมนะครับว่ากันไปนะครับอืม นะบางคนบอกไอ้ปั่นจักรยานเนี่ยนะโดนร้องเรียนคงไม่ใช่เรื่องปั่นจักรยานมั้ง มันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการหาเสียงหรือเปล่าเรื่องคุณชูวิทย์หรือเปล่าไปช่วยโฆษณาประชาสัมพันธ์ไหม นะครับก็ว่ากันไป นะครับอืมว่ากันไปนะครับ นะก็ ใครมีอะไรก็ว่ากันมานะอืมนะ นะครับตอนนี้ก็การเมืองกำลังแรงครับ ส่วนคดีแอมไซยาไนด์นั้นก็ประมาณสักอาทิตย์หน้าก็คงจะมีการแจ้งข้อหาครบ พอแจ้งข้อหาครบแล้วก็จะส่งไปที่อัยการอัยการก็ส่งศาล นะครับก็มีแนวโน้มว่าผมอาจจะต้องเข้าไปเป็นทนายความฝ่ายผู้เสียหายที่เรียนให้ทราบก่อนนะคดีแอมไซยาไนด์นะ นะครับอืมนะครับ เอ่อเรื่องมีการกล่าวหาเรื่องการแบ่งแยกดินแดนทางสามจังหวัดชายแดนใต้ นะครับผมผมว่าไม่มีนะครับมันก็อาจจะมีพวกคึกคะนองอะไรบ้างไม่มีหรอกครับ เท่าที่ทราบมานักการเมืองก็คงไม่มีใครจะไปแบ่งแยกดินแดนนะครับเพราะการแบ่งแยกดินแดนคือการเป็นกบฏนะก็อย่าไปใส่ร้ายกันเยอะ อ่านะครับและก็เรื่องปัญหาการ แยกดินแดงนี้ก็ต้องต้องระวังนะครับต้องระวังนะฮะอืมอืม มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เออนะฮะนะครับว่ากันไปนะครับมีอะไรที่น่าสนใจ อืม นะมีคนปั่นใส่ร้ายแบ่งแยกดินแดนบางคนก็บอกล้มเจ้านะบางคนก็บอกสอนเด็กให้ทะเลาะกับพ่อแม่ นะมันไม่เกี่ยวนะส่วนน้องหยกที่มีปัญหาเรื่องการเรียนอะไรต่างๆนั้นก็ว่ากันไปนะมุมมองก็แตกกันไปบางคนก็บอกว่าน้องหยกต้องปฏิบัติตามกติกาของโรงเรียนบางคนก็บอกว่าเป็นเสรีภาพของเด็กก็แล้วแต่นะครับอันนี้มีเสียงแตกนะเรื่องน้องหยกนะ นะครับก็ว่ากันไปครับ อืม นะ แม่ลีน่าวิเคราะห์ก้าวไกลอ่าไม่น่ารอดอ่าไม่น่ารอดทั้งพรรคก็ปล่อยไปครับแม่นีล่าแม่แม่ลีน่าแกก็อายุมากแล้วปล่อยกันเถอะคนแก่แล้ว นะใครชอบก็ไปดูแม่ลีน่านะ ก็ความเห็นแตกต่างกันได้แต่ผมผมไม่ได้เห็นด้วยอะไรตามนั้นนะครับ นะเป็นแม่แต่บอกอ่าพรรคสอนให้ไม่รักแม่เป็นแม่จริงหรือเปล่านี่คนสงสัยนะฮะนะครับนะ อืมกฎกติกาต้องมีอ่าว่ากันไปนะอืมนะหลายๆคนก็บอกอย่าไปฟังเยอะอะไรต่างก็เราก็ฟังหลายๆอย่างนะครับแล้วก็นำมาประกอบนะครับอ่านะครับว่ากันไปนะฮะ มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมก็จะดูนะครับก็มีตำรวจตำรวจเขาก็ส่งเรื่องส่งราวอะไรมาให้ผมนะฮะอืมอ่านะครับส่ง ส่งกันมาหลายเรื่องอยู่นะครับเดี๋ยวดูนะฮะ นะมีตำรวจเขาส่งมานะครับอยากให้ผมพูดนิดนึง นายตำรวจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ผู้การไซเบอร์ นะผู้การไซเบอร์ เขาสอบผู้ต้องหานะครับ สอบสวนผู้ต้องหาแล้วก็มีการบันทึกคลิปวิดีโอแล้วก็เอาไปโฆษณาในกลุ่มไลน์ นะในกลุ่มไลน์ตำรวจ นะเป็นการเปิดเผยความลับของทางราชการ นะครับเป็นการเปิดเผยความลับของทางราชการคือมีการสอบสวนผู้ต้องหา แล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยถ่ายคลิปไว้แล้วเสร็จแล้วก็เอาการสอบสวนที่เป็นความลับเนี่ยไปปล่อยไว้ในกลุ่มไลน์ตำรวจ นะครับ เหตุเกิดเมื่อวานนี้ครับมีนายตำรวจร้องเรียนมาที่ผมแล้วก็ฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ มีนายตำรวจร้องเรียนมาที่ผมว่าเมื่อวานนี้ นะ เหตุเกิดที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์พลตำรวจตรีชัดปันการนะนะชัดปันการคล้ายคลึงหรือผู้การแจ้ สอบสวนผู้ต้องหาแล้วต้องโฆษณา อ่านะสอบสวนเสร็จแล้วอัดคลิปแล้วก็เอาไปโฆษณาเข้ากลุ่มไลน์กลุ่มชมรมถ่ายรูปโรงเรียนนายร้อยตำรวจ นะครับ อันหนึ่งการสอบสวนนั้นไม่ว่าจะเป็นการสอบสวนผู้กล่าวหาพยานผู้ต้องหาสามารถบันทึกได้ ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ต้องหาและต้องเก็บเป็นความลับของหน่วย แต่ ผู้การไซเบอร์คนนี้ครับ นะครับ เอาคลิปดังกล่าวมาลงในกลุ่มไลน์ของตำรวจ เป็นการกระทบสิทธิ์ของผู้ต้องหาเป็นการเอารูปของเขามาเผยแพร่ นะ นายตำรวจที่ร้องเรียนมาบอกผิดอย่างแน่นอนเพราะถือเป็นขั้นตอนของการสอบสวน จะเอามาเปิดเผยไม่ได้แม้แต่เพียงส่วนหนึ่งส่วนใด นะครับ การสอบสวนทั้งกระบวนการจะนำมาเปิดเผยต่อสาธารณะไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดจะต้องได้จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ว่า ผู้กล่าวหาพยานผู้ต้องหา นะครับก็ส่งภาพส่งคลิปมาเลยแล้วก็นายตำรวจท่านนี้ก็บอกว่าการกระทำของผู้การไซเบอร์เนี่ยหมิ่นเหม่ต่อการผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานรู้หรืออาจรู้ความลับในราชการกระทำโดยประการใดๆอันมิชอบด้วยหน้าที่ให้ผู้อื่นรู้ความลับนั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและยังมีความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ นะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฟังไว้นะครับมีตำรวจเขาร้องเรียนมานะร้องเรียนผู้การไซเบอร์ พลตำรวจตรีชัดปันการคล้ายคลึงหรือผู้การแจ้ ไปสอบสวนเสร็จอัดคลิปแล้วก็เอาไปเผยแพร่ไปโฆษณาในกลุ่มไลน์ นะของผู้สื่อข่าวนะครับมันก็มีเสียงมีอะไรอยู่จะเปิดให้ฟังก็ได้นะ นะครับ
เราให้ทางแล้วที่เสียหายทั้งหลายคดีเงินในบัญชีของเราเนี่ยเมื่อกี้ทาง
เนี่ย
สืบของกองสองแล้วก็พนักงานสอบสวนได้สอบแล้วเนี่ยแค่สามวันก็มีเงินหมุนถึง
สองล้านหนึ่งแสน
สามวันเลยนะสามวันเงินหมุนตั้งสองล้านกว่า ภายในสามวันนะครับอันนี้ก็เป็นการดำเนินการตามหมายจับ นะครับมันเข้าใจเนาะเรามีอะไรอยากคุยผู้การไหมว่าในภาวะตอนนั้นคือเราต้องเลี้ยงลูกเล็กใช่ไหมครับ
ค่ะยังไม่มี คือจะต้องหาค่านมลูกอะไรตอนนั้นหนูเดือดร้อนหนูก็ไม่ได้คิดถึงว่าผลข้างเคียงที่จะตามมาว่ามันมีความผิดของกฎหมายอะไรยังไง
ครับ
หนูเลยว่าต้องการเงินอย่างเดียวก็ไม่ได้คิดถึงจุด
เราเห็นคือเราสงสารลูก
ๆค่ะ
ไม่มีเงินในการที่ต้อง เลี้ยงลูกด้วยอะไรที่
นะครับนะอันนี้ก็คือนะครับฝากไปฝากไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเราไปดูแลนะ ทำไม เอาเรื่องการสอบสวนไปเปิดเผยในกลุ่มไลน์นะครับอันนี้ก็ผมก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่ามีนายตำรวจเขาร้องเรียนมาว่าเอ๊ะสอบสวนเสร็จต้องเอาไปโฆษณาด้วยหรือ นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะการสอบสวนเป็นความลับนะ ไม่สามารถจะอัดคลิปเสร็จแล้วไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ตัวเองไม่ได้นะ นะผู้การไซเบอร์ นะครับอ่านะครับนี่นายตำรวจก็ส่งมานะครับก็ฝากไว้ ว่าทำแบบนี้มันหมิ่นเหม่ในการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ นะครับเพราะใครก็แล้วแต่ที่ตกเป็นผู้ต้องหานั้นกฎหมายให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับอันนี้ก็ฝากกันมานะครับ